สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังในช่องของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ เรามาแรนดอมพลังงานกันนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือ ข้อความนะคะจากเทวดาประจำตัวของคุณนั่นเองนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เราก็มาดูพลังงานกันก่อนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแรนดอมนั่นเองนะคะแปดไม้ Queen of Cup The Hierophant นะคะหกถ้วยหกเหรียญนะคะหกถ้วยหกเหรียญสิบไม้ห้าไม้สองดาบสามไม้นะคะ แล้วก็สิบถ้วยนะคะแปดไม้นะคะ คุณช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังได้รับข่าวดีนะคะ หรือได้รับของขวัญบางอย่างนะคะ <coughs> คุณนะคะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณดีนะคะ แล้วก็ไหวพริบก็ดีมากๆด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะค้นพบทางออกของปัญหาได้นะคะ เมื่อคุณเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ของปัญหานะคะ เรื่องราวความหนักความเหนื่อยหรือปัญหาผู้คนนะคะ ปัญหาความขัดแย้งต่างๆนะคะ คุณสามารถที่จะได้คำตอบนั้นนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดีมีเมตตานะคะ แล้วก็ชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเนี่ยมีปัญหานะคะ หรือตกทุกข์ได้ยากในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านก็จะมาช่วยเหลือคุณนะคะ หรือมาไกด์ไลน์นำทางให้กับคุณด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตเมตตานะคะ และรวมถึงเนี่ยคุณก็เป็นคนที่รู้ด้วยนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ คุณเข้าใจความรู้สึกของตัวเองค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีปัญหาขัดแย้งกับผู้คนนะคะ รอบๆข้างเนี่ย หรือปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาถาโถมคุณนะคะ การที่คุณจะต้องแบกรับปัญหาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ หรือปัญหาอื่นๆเนี่ย คุณก็จะใช้เซนส์สัญชาตญาณของคุณนะคะ ในการนำทางนะคะ มากกว่าที่จะใช้ตรรกะและเหตุผลนะคะ เพราะว่าคุณไม่อยากที่จะเอาชนะผู้อื่นนะคะ คุณก็ไม่ได้ต้องการแค่ชัยชนะนะคะ เพราะคุณรู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเหตุผลน่ะ มันก็มีหลายเหตุผลที่มันอาจจะ ถูกทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่ามันขัดแย้งกันเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคุณไม่อยากที่จะเอาชนะใครนะคะ เพราะบางครั้งคุณก็คิดว่าเหตุผลของคุณน่ะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะ คุณค่อนข้างที่จะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ รวมถึงคุณก็รับฟังความคิดเห็นของตัวเองด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะคิด อย่างละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็ ใช้ไหวพริบปฏิภาณนะคะ ในความเป็นตัวของคุณนะคะ ความฉลาดหลักแหลมของคุณให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็มีการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะ สิ่งไหน ที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ ก็มองว่าคุณจะได้รับนะคะ คุณจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นในเรื่องของจิตวิญญาณก็ได้นะคะ จิตวิญญาณของคุณจะมีการพัฒนาเริ่มต้นนะคะ อาจจะมีการพัฒนาต่อยอดเลื่อนลำดับขึ้นไปนะคะ ใน เรื่องของความสุขนะคะ คุณอาจจะได้พบครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะมีความสุข มากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้เติมเต็มความสุขที่แท้จริงนะคะ ให้กับตัวคุณเองและคนในครอบครัวของคุณนะคะ คุณมีการตื่นรู้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะ ไม่อยากที่จะไป แก้ปัญหาใดๆด้วยความรุนแรงหรือการปะทะนะคะ คุณมักที่จะคิดไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็มี สัญชาตญาณนะคะ ที่ดีในการแก้ไขปัญหานะคะ ใช้สติปัญญาไหวพริบนะคะ รวมถึงเนี่ย คุณนะคะ ก็มีของเก่าของเดิมด้วยนะคะ สติปัญญาและความรู้ของคุณเนี่ยก็ติดตัวคุณมาหลายภพหลายชาตินะคะ คุณจะ ได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมานะคะ สิ่งไหนที่มันเป็น ภูมิปัญญาและความรู้เก่าๆของคุณนะคะ มันจะ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจะมีความเฉลียวฉลาดในการแก้ไขปัญหานะคะ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับคุณด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนดีนะคะ แล้วก็อยู่ในศีลธรรมอันดี เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกปักรักษาคุณอยู่แล้วนะคะ ไพ่ของ The Tower นะคะ The Chariot The World นะคะ แล้วก็ หกดาบ The Tower นะคะ คุณจะอาจจะได้รับ ข่าวดีนะคะ อย่างรวดเร็วก็ได้นะคะ The Chariot เนี่ย คุณอาจจะได้เดินทางนะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเดินทางนะคะ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ หรือ อาจจะเดินทางไปรอบโลกนะคะ ไปต่างประเทศก็ได้ เพราะว่าไพ่ The World นะคะ เป็นไพ่ของ รอบโลกนะคะ คุณจะไปที่ไหนก็ได้ หรืออาจจะเป็นการเดินทางในเรื่องของออนไลน์ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเข้าไปศึกษานะคะ ในเรื่องของ หลักของปรัชญานะคะ การพัฒนาตัวเองในเรื่องของ ธรรมะหรือในเรื่องของจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นนะคะ จากการท่องโลกในออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าคุณจะมีการเดินทางนะคะ อาจจะเดินทางในเรื่องของออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นการเดินทางไกลด้วยนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะ แต่ในระหว่างที่คุณเดินทางเนี่ย คุณนะคะก็ต้องมีการ ปรับ balance ปรับสมดุลด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะได้ไปเรียนรู้เรื่องราวนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ เรื่องราวบางอย่างนะคะ รวมร่วมกันนะคะ กับผู้คนจำนวนมากนะคะ คุณอาจจะได้เข้าไปร่วมกลุ่มร่วมทีมนะคะ ในการทำกิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาจิตใจก็เป็นได้นะคะ มีการเดินทางคุณจะได้ประสบพบเจอนะคะ กับผู้คนหลากหลายรูปแบบนะคะ ผู้คนทั้งดีและไม่ดีด้วยนะคะ ที่เข้ามา อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนะคะ ในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ คุณอาจจะต้อง balance ตัวเองนะคะ ให้อยู่ตรงกลาง ให้อยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะ รวมถึงเนี่ยก็ ในเรื่องของกายภาพด้วยนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยของปัญหาต่างๆนะคะ คุณก็ balance ด้วยนะคะ อย่าให้ตัวเองเครียดมากเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความเป็นกลางนะคะ การปรับสมดุลพลังงาน คุณจะได้เดินทางนะคะ เป็นการเดินทางไกลด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการเติบโตนะคะ ทางจิตวิญญาณ จะมีการพัฒนาเลื่อนขั้นนะคะ ไป ควบคู่กันกับองค์กรของคุณนะคะ คุณอาจจะได้ร่วมงานนะคะ กับองค์กรขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เดินทางไปด้วยกันนะคะ ใน ในเป้าหมายเดียวกันนะคะ เพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายในชีวิตที่สำคัญสูงสุดของคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะ เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีโชคดีในการเดินทางนี้นะคะ คุณจะผ่านประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ทำให้คุณเติบโตนะคะ คุณจะได้มีคุณค่าในตัวเองเยอะแยะมากมายนะคะ เก้าเหรียญ คุณค่าในตัวเองด้วย แล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของจิตใจนะคะ รวมถึงในเรื่องของวัตถุสิ่งของเงินทองด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ชื่อเสียงนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงและ มีคนนับหน้าถือตา มีคนรู้จักคุณนะคะ ไพ่ของ Seven of Pentacles นะคะ สิบดาบ ปัญหาอุปสรรคของคุณนะคะ กำลังจะจบนะคะ คุณมีปัญหาใดนะคะ คุณจะได้รับการแก้ไขนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมาช่วยคุณนะคะ รวมถึง คุณจะได้ ที่ปรึกษาที่ดีนะคะ จะช่วยกันนะคะ แก้ไขปัญหาของคุณให้มันจบสิ้นนะคะ แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นะคะ เป็น The Fool นะคะ การผจญภัยเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นนะคะ คุณจะได้ผจญภัย ไปกับทีมของคุณนะคะ คุณจะได้เยียวยา จะได้รักษาตัวเองนะคะ เมื่อคุณเยียวยาและรักษาตัวเอง เสร็จสมบูรณ์นะคะ คุณก็จะได้เดินทางนะคะ คุณมีปัญหาอุปสรรคใดนะคะ ที่ยังติดค้างอยู่นะคะ ที่คุณยังไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้ฮีลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้อง balance ตัวเองให้ได้นะคะ แล้วเยียวยาตัวเองนะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เมื่อคุณ balance ตัวเองได้ เยียวยาตัวเองได้อย่างเสร็จสมบูรณ์นะคะ คุณก็จะได้เริ่มนะคะ ผจญภัยนะคะ จะมีงานมาให้คุณตลอดนะคะ งานงานนี้อาจจะเป็นทำเป็น job ก็ได้นะคะ เมื่องานนี้จบคุณก็มีงานใหม่นะคะ คุณจะมีการรับงานไปเรื่อยๆนะคะ ก็ธุรกิจการงานของคุณนะคะ จะได้รับการขยายผลนะคะ เมื่องานคุณจบหนึ่ง job คุณจะได้พบกับงานใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่หนึ่งของคุณก็คืองานในการพัฒนาตัวเองนะคะ ในการเอาตัวเองให้รอดนะคะ จากสมรภูมิของคุณนะคะ จากปัญหาที่คุณกำลังเผชิญนะคะ งานที่สองของคุณนะคะ คุณจะได้ออกเดินทางกับเพื่อนร่วมทีมของคุณนะคะ ไปพบเจอผู้คนใหม่ๆนะคะ ไปเรียนรู้ ไปผจญภัยนะคะ แล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยคุณก็ต้องสมดุลพลังงานด้วยนะคะ เพราะว่าการที่คุณไปเจอผู้คนใหม่ๆเนี่ย มันก็จะมีเรื่องเดิมๆเนี่ยให้คุณได้ challenge นะคะ แต่คุณสามารถที่จะออกจากมันได้ คุณสามารถที่จะหลุดพ้นได้ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์นั่นเองนะคะ ประสบการณ์เก่าๆ ประสบการณ์เดิมๆของคุณน่ะ นำมาใช้ในการเดินทางในครั้งนี้ได้นะคะ ทำให้มันย่นระยะเวลาได้ และคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ คุณจะได้รู้จักผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ และใครๆเนี่ยก็อยากที่จะมาห้อมล้อมคุณนะคะ คุณจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงนะคะ ไม่ว่าผู้คนเหล่านั้นที่เข้ามากระทบกระทั่งคุณนะคะ หรือเข้ามาสัมผัสกับพลังงานของคุณนะคะ ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ นำปัญหามาให้คุณบ้าง นำอุปสรรคมาให้คุณบ้างนะคะ นำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณได้แบกรับบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสามารถที่จะเอาตัวเองออกมาได้นะคะ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์แล้วนะคะ จากการพัฒนาตัวเองของคุณนะคะ คุณมีของเก่าของเดิมนะคะ คุณมีความเข้มแข็งในระดับจิตวิญญาณนะคะ ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดด้วยนะคะ สติปัญญาและความรู้ความสามารถของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างอย่างฉับพลันด้วยนะคะ ไพ่ของแปดไม้กับ The Tower นะคะ คุณมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากๆนะคะ สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้นะคะ คุณจะออกจากสถานการณ์นั้นได้อย่างเร็วนะคะ เมื่อคุณมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นนะคะ การออกเดินทางของคุณนะคะ คุณจะเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งไหนที่มันไม่ได้ตอบโจทย์นะ คุณก็แค่ปล่อยวางและเดินออกมาเท่านั้นเองนะคะ นั่นคือหลักการนะคะ เมื่อคุณจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณเจอสิ่งไหนที่มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะคะ คุณก็แค่เดินหันหลังแล้วเดินออกมาเท่านั้นจริงๆนะคะ นี่คือ นี่คือสิ่งที่คุณหน้าที่ของคุณนะคะ ที่คุณจะต้องทำก็คือการเดินทางของคุณในครั้งนี้นะคะ จะเจอผู้คนมากมายนะคะ เข้ามาเอาพลังงานใดๆก็แล้วแต่มาใส่คุณ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่คุณไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่สิ่งที่มันคู่ควร ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ ที่คุณปรารถนาคุณก็หันหลังแล้วเดินออกมาได้เลยนะคะ เมื่อคุณทำสำเร็จนะคะ คุณก็จะมีงานใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ทำงานเป็นจ็อบๆไปนะคะ คุณจะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าไพ่ของแปดไม้เนี่ยมันก็เป็นไพ่ของการเดินทางด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณเนี่ย Temperance นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ รักตัวเองมากๆนะคะ เมื่อสิ่งไหนไม่ใช่คุณก็เดินออกมานะคะ แล้วก็มาสู่สิ่งสิ่งที่ดีกว่านะคะ เมื่อคุณเดินออกมาเนี่ย แม่หมอก็มองว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะสมดุลพลังงานได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์แล้ว คุณสามารถที่จะตัดสิ่งไหนที่ไม่ใช่นะคะ ปล่อยวางมันได้ แล้วก็ทำพลังงานของตัวเองให้มันดีขึ้นด้วยนะคะ คุณมีความสามารถมากๆนะคะ ในการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ สามดาบกับในเรื่องของความรักนะคะ ปัญหาใดก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ปัญหาหยุมหยิมเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในเรื่องการทะเลาะถกเถียงกันไม่เข้าใจกันของผู้คนรอบๆตัวคุณนะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอๆเลยนะคะ สิบเหรียญนะคะ พลังงานของคุณก็ คุณก็เป็นคนที่ตื่นรู้นะคะ ได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็อิ่มเต็มในเรื่องของพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับสมดุลของตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ แต่ข่าวดีของคุณก็คือ คุณจะได้เดินทางนะคะ คุณจะได้ข่าวดีนะคะ จะได้เดินทางกลับนะคะ เป็นการเดินทางกลับไปสู่จิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะคะ จิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณ คุณจะได้กลับบ้านนะคะ เป็นการเดินทางไปสู่สิ่งเก่าๆที่คุณจากมานั่นเองนะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ ในอดีตชาติก็ได้นะคะ หรือคุณกำลังลงมานะคะ เพื่อต่อยอดบางอย่างนะคะ เพราะว่าเด็กไม้เนี่ย มันเป็นการลงมาทำงานบางอย่างที่คุณยังทำไม่สำเร็จนะคะ คุณยังทำไม่สำเร็จในภพชาตินั้นนะคะ ก็ลงมาทำต่อยอดนะคะ เพื่อให้สำเร็จและได้กลับบ้านเก่านะคะ ก็คืออาจจะกลับนิพพานก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ของ พระสังฆราชขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเดินทางนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เดินทางเพื่อ เรียนรู้นะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยนะคะ เพื่อ ความปรารถนาที่สูงสุดของคุณก็คือการกลับบ้านนั่นเองนะคะ แต่คุณจะได้ร่วมทีมนะคะ คุณจะมีทีมด้วยนะคะ คุณไม่ได้ไปคนเดียวอย่างแน่นอน คุณมีทีม support ที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ คุณมี ทีม support นะคะ มีที่ปรึกษาที่ดี แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ จุดมุ่งหมายเดียวกันทุกคนนะคะ จะลงเรือลำเดียวกันนะคะ ไปสู่จุดมุ่งหมายของการนิพพานก็เป็นได้นะคะ คุณจะได้เดินทางสู่องค์กรใหญ่นะคะ องค์กรระดับโลกนะคะ แล้วก็การเดินทางครั้งนี้ยาวนานด้วยนะคะ ยาวนานมากๆนะคะ เพราะว่า The Chariot เนี่ย อุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะ แต่คุณจะทำให้คุณเติบโตและเข้มแข็งก็ balance ไปนะคะ ขาวและดำนะ คุณจะได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ ขาวและดำนะคะ balance กันไปนะคะ สิ่งไหนไม่ตอบโจทย์คุณก็เดินออกมานะคะ ไม่ยากนะคะ แค่เดินออกมาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ เข้มแข็งแล้วก็รักตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ชีวิตคุณต้องการอะไรนะคะ ต้องการบุญบารมีนะคะ เพื่อ เพื่อพาให้คุณกลับบ้านคุณก็จะได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เลือกเส้นทางของการไปนิพพานนะคะ คุณเลือกความสุขทางโลกคุณก็จะได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ อย่าลืมนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ การที่เรารักตัวเองเนี่ย มันทำให้ สภาวะจิตใจของเรานะคะ มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเจอปัญหาและเรา ยังไม่รักตัวเองนะคะ เรายังจมอยู่กับมันเนี่ย มันทำให้สภาวะจิตใจของเราย่ำแย่นะคะ และเราจะไปถึงจุดหมายช้าลง เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรารักตัวเองมากๆเนี่ย มันทำให้พลังงานของเราดีขึ้นนะคะ และจุดหมายของเราเนี่ย มันจะง่ายนะคะ คุณจะเดินควบคู่กันไปกับทีมงานของคุณนะคะ คุณมีทีมงานระดับโลกนะคะ คุณมีหลายคนนะคะ ในองค์กรของคุณนะคะ ก็ เข้าร่วมทีมนะคะ เข้าร่วมทีม สามไม้นะคะ คุณจะมีองค์กร มากกว่า สาม คนขึ้นไปนะคะ องค์กรของคุณน่ะ น่าจะมีคนเยอะเลยนะคะ ระดับโลกนะคะ ระดับ The World นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไปกับคุณด้วยนะคะ คุณจะมีเพื่อนร่วมทีมนะคะ ที่ไปด้วยกัน แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ เรานะคะจะเป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อให้มีความสุขทั้งตัวเองและมีความสุข ในครอบครัวด้วยนะคะ ก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันไปในระหว่างทางนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กันนะคะ แล้วก็รับฟัง แล้วก็แก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะคะ ก็งานนี้นะคะ เป็นการเดินทางครั้งสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ เพื่อการบรรลุนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาไว้นะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ ก็ คุณต้องไปดูนะคะในเรื่องของอดีตชาติด้วยนะคะ ว่าชาติที่แล้วเนี่ยคุณอาจจะปรารถนานะคะที่จะไปนิพพานก็ได้นะคะ แต่ว่ามันยังไม่สำเร็จนะคะ คุณอาจจะมีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะไพ่ของ The Tower นะคะ เมื่อคุณเสียชีวิตอย่างกระทันหันเนี่ยภารกิจของคุณไม่ได้จบนะคะในชาตินั้นคุณจึงมาต่อยอดในชาตินี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ถ้าคุณนะคะ จักรวาลจะถามคุณนะคะว่าคุณยินดีที่จะเข้าสู่เส้นทาง ไปด้วยกันไหมนะคะจักจักรวาลน่ะจะส่งโอกาสมาให้กับคุณนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือไม่รับนะคะ ถ้าคุณรับ เราก็ไปต่อนะคะกับทีมงานนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รับเนี่ย คุณก็สามารถที่จะมีความสุขในทางโลกได้นะคะ ในทางมิติที่สามได้เช่นกันนะคะ ก็อยู่ที่คุณเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางครั้งนี้นะคะ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เส้นทางของนิพพานเนี่ยเจ็บปวดนะคะ และอุปสรรคเยอะ แต่คุณก็แค่ เรียนรู้และปล่อยวางเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณทำได้นะคะ คุณก็ไปถึงฝั่งฝันแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองนะคะ สมดุลพลังงานนะคะ แล้วก็คิดบวกให้เยอะๆ รักตัวเองให้เยอะๆนะคะ เป็นการเป็นเส้นทางลัดนะคะ ของการเดินทางนะคะ เป็นการย่นระยะเวลานะคะ เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมาย ให้สำเร็จในภพชาตินี้นั่นเองนะคะ แม่หมอก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครนะคะที่ร่วม เดินทางมาด้วยกันในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แม่หมอก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ ร่วมเดินทางไปในเส้นทางของสายจิตวิญญาณนะคะ เพื่อการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีและประสบความสำเร็จ ในภพชาตินี้นะคะ อย่าลืมปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ และทำพลังงานของคุณให้เป็นบวกๆนะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ก็พบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ